สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้นะคะจะเห็นว่านี่ข้างหน้าเรามากินข้าวกันดีกว่านะคะ วันนี้ ก็ มี น้ำพริกกะปิหน่อไม้ต้มนี่ค่ะ หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้มยะนางนะคะ แล้วก็มี เป็ดพะโล้ อันนี้เป็นผักดิบ มากินกับน้ำพริกกันนะคะ ก็เราไม่เน้นข้าวเราจะกินกับเปล่าๆเลยนะคะ ก็ นี่ ลองจิ้มน้ำพริกกะปิดูก่อนนะคะ ว่าอร่อยไหม น้ำพริกกะปิเจ้านี้ไม่หวานไม่ใส่น้ำตาล ก็คือปกติเราจะตำเองแหละ แต่ว่าเราไปตลาดแล้วเราเห็นน้ำพริกเขาน่ากินดี ก็เลยซื้อน้ำพริกเขา ซื้อหน่อไม้เข้ามาด้วย น้ำพริกเขา ก็ได้10 บาท หน่อไม้ถุงละ20 บาท ก็ดีไม่หวาน เพราะเราก็ไม่ชอบแบบว่า น้ำพริกใส่น้ำตาลนะหวานๆเราก็ไม่ค่อยชอบ เราลืมน้ำจิ้ม ขอโทษ เราเทน้ำจิ้มเป็ดแล้วเราลืม นี่อันนี้เป็นน้ำจิ้มเป็ด น้ำจิ้มเป็ด นะคะ อันนี้เป็นเป็ดพะโล้ วันนี้เราจะขอใช้มือเลยนะคะ เพื่อได้อรรถรสในการรับประทานนะคะ ต้องใช้มือแล้วจะอร่อย นี่น้ำจิ้ม สีแซ่บมาก อร่อยจริงค่ะ เป็ดนุ่ม น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มไม่หวานเกินไป รสชาติกลมกล่อมกำลังดีค่ะ ก็ เป็ดเขาก็นุ่มดีนะคะ เนื้อไม่แข็งมาก เนื้อไม่แข็งมากเลยค่ะ โอเค จิ้มทางนี้เลย เป็ดพะโล้เจ้าดอนเจดีย์นะคะ เจ้านี้มีชื่ออยู่ อร่อย เนื้อนุ่มไม่แข็ง รสชาติกลมกล่อม น้ำจิ้มก็กลมกล่อมไม่เปรี้ยวเกินไปไม่หวานเกินไปกำลังพอดีค่ะ เรายังไม่กินข้าวเลย เรากินกับอะไรดี กินกับเป็ดแล้วกัน เป็ดอร่อยมากคุณผู้ชม มันนิ่ม มันนิ่มมากเลยอะ เพราะถ้าแบบว่าเราเคยซื้อมาเนี่ยเนาะ มันบางทีมันก็เหมือนเขาจะพะโล้ไปไม่เข้าเนื้อนะคะ เคยเจอไหมคะ พะโล้ไปไม่เข้าเนื้อไม่อร่อย อร่อยค่ะ สีน้ำพริกกะปิเขาน่าทาน ใช้ได้เลย บางทีเราเบื่อ เบื่อตำเอง ก็ซื้อเขา10 บาท ตำเองบ้าง ซื้อบ้าง สลับกันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกท่าน อร่อย ไม่ต้องออกไปทานหน้านอกบ้าน เจ้านี้เราเคยซื้อบ่อย เป็ดอะ อร่อย เป็ดเขาจะนุ่ม และการพะโล้ของเขาเป็ดพะโล้อ่ะ มันจะต้องทำให้ถึงเครื่องพะโล้เข้าไปข้างในอ่ะ อร่อยมาก จิ้มเลย แก้มด้วย หน่อไม้จิ้มน้ำพริก ข้าวไม่ต้องเน้น เน้นผัก แบบว่า รสชาติถูกใจ เป็ดก็อร่อย น้ำพริกก็อร่อย น้ำพริกว่าไม่เผ็ดจนเกินไปนะคะ ใครหิวมาด้วยกันเลยนะ มาทานด้วยกันเลย สุดยอดมาก นี่ส่วนไหนของ โอ้ ส่วนนี้ปีก แท้ปีกใช่ไหม ดีค่ะ ข้าวสรุปว่าไม่ได้กินเท่าไหร่เลย กินแต่กับ อร่อยนะคะ ใครยังไม่ได้ทานมื้อกลางวันมาเลยค่ะ มาเลย อือหือ ก็อร่อยนะ ถั่วฝักยาวจิ้มน้ำพริก ถั่วฝักยาวเนื้อแน่น โอเค คลิปมื้อกลางวัน มื้อกลางวันของเราวันนี้คงต้องจบแล้วเพียงเท่านี้แล้วแหละ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก็คอมเมนต์ไหนบ้านไหนที่เราไปช้านะคะ เราต้องขอโทษด้วยก็คือ แต่เราพยายามจะไปทุกบ้านเลยนะคะ จะไปเยี่ยมทุกบ้านเลย จะไปเยี่ยมชม จะแวะคุยทุกบ้านเลยนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณในกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องขอบคุณมากแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ